สวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนๆนะท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้นะครับ อันนี้นะฮะมี Marshall Ableton นะอันนี้เป็นเครื่องนอกเครื่องหิ้วนะอันนี้ของลูกค้านะครับ ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับเนาะคือซึ่งผมเป็นตัวผมเองอะผมซ่อมหมดนะครับ ทั้งเครื่องแท้เครื่องก๊อปเครื่องหิ้วเครื่องนอกอะไรผมทำให้หมดนะ ผมไม่เกลี่ยงผมไม่เลือกงานเลยนะครับนะแต่อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูนะครับเผื่อใครอยากจะรู้นะเผื่อแบบใครเข้ามาดูว่าเครื่องก๊อปเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะนะฮะนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ นี่ผมแกะมา อันนี้คือก๊อปร้อยเลยฮะก๊อป 100% เลยนะฮะก๊อป1 ต่อ 1เลยนะครับ อันนี้ นี่นะฮะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแบต มีลำโพงนี่นะฮะ มีบอร์ดอยู่อันเดียวนะฮะ มีบอร์ดเล็กๆอันนึงนะฮะ แล้วก็จะเป็นสายไฟแบบเยอะๆนี่เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยจะมีแผ่น จะมีแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้คือถือว่าก๊อปแบบ คือก๊อปร้อยเลยอะนะฮะ <laughs> ก๊อปทุกอย่างก๊อปแบบว่าก๊อปร้อยนะฮะ 100% เลยนะฮะ ซึ่งราคาซื้อนี่ผมไม่แน่ใจว่าราคามาเท่าไหร่นอนนะฮะ แต่ว่า ก็เพื่อนๆท่านใดที่ซื้อก็ดูดีๆนิดนึงนะครับ สังเกตตรงหน้านี้นะ ตรงหน้านี้เขาจะไม่เนียนนะครับเขาจะไม่เนียนนะ ฮะเขาจะไม่เนียนนะ นี่นะฮะด้านในนะฮะนี่ฮะแบตเตอรี่ ตรงนี้ก็จะถ่วงเหล็กมาไว้นะครับถ่วงเหล็กเพิ่มน้ำหนักนะฮะแบตเตอรี่ อันนี้จะมีแผ่นเหล็ก อาจจะช่วยยึดหรือแล้วก็ช่วยน้ำหนักด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่นะเผื่อท่านใดแบบว่า อยากรู้เนาะมันหน้าตาเป็นไงเนาะ อันนี้ก๊อปร้อย โอเค ก็ปกติเราเวลาซื้อก็มันจริงๆมันมีวิธีการเนาะวิธีการ ดูภายนอกเนาะว่ามีตำหนิตรงนู้นตรงนี้อันไหนแท้อะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมเองผมไม่ค่อยเซียนเรื่องการดูแบบนั้นเท่าไหร่นะครับส่วนมากคือผมจะชินกับการแกะดูเลยอย่างนี้นะครับนะฮะอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนี่คือก๊อปนะฮะถ้ามีโอกาสได้แกะนะครับเนาะเสียงสำคัญเลยคือกระจังหน้านะครับอันนี้คือชัวร์เช็ควิธีนี้โคตรชัวร์เลยนะครับ คือกระจังหน้า เนี่ยคือถ้าจะซื้อนะคือถ้าไม่มั่นใจแบบไม่มีความรู้นะฮะดูแกะดูกระจังหน้าเนี่ยอันนี้คือ แกะเขาเรียกอะไรนะแกะอะไรตะแกรงอะครับแกะตะแกรงหน้าเนี่ยแกะออกเลยนะครับขอดูเพราะเราไม่ได้แกะเครื่องเราไม่ต้องแกะเครื่องนะฮะเราก็แกะแค่ตะแกรงหน้านะฮะ แล้วก็ดู นะฮะแกะแค่เนี่ยเอาขอบยางออกเนาะแล้วแกะตะแกรงหน้าดูเนี่ยถ้าเป็นแท้เดี๋ยวผมจะแกะดู เดี๋ยวผมหาแท้ให้ดูนะครับแท้มันจะแบบ เนียนๆ ก็เป็นแท้นะครับนี่แท้ คือจริงๆมันก็มีวิธีการดูด้านนอกเนาะแต่ถ้าเอาชัวร์แบบเอาแบบดูง่ายๆเลยนะครับแกะตะแกรงหน้านี่นะครับแท้ สังเกตนะครับ แต่มันก็จะมีแบบแท้ไอ้ก๊อปที่แบบเนียนๆก็มีนะแต่อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันต่างกันเยอะนะครับอันนี้นะฮะ อันนี้คือ เนี่ยด้านหน้าเขาจะกิฟเลยนะฮะ สวยกิฟเลยแต่ด้านอันเนี้ยก๊อปนี่เขาจะมีแบบอย่างนี้นะฮะประมาณเนี้ย มีกาวเลอะลงเลอะเลอะดอกเดิก ดูลักษณะดอกก็รู้นะครับดอกไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันจะมีก๊อปที่แบบเนียนกว่านี้นะครับซึ่งอันนั้นก็ต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยอันนี้คือ1จุดนะฮะที่เราสามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนแท้ไหนก๊อปนะครับ